คอนโดดีๆสำหรับคนชอบความสงบแล้วว่าคนที่เป็นสาย introvert ต้องชอบที่นี่มากแน่ๆ วันนี้พามาดูคอนโดที่บอกเลยว่าบรรยากาศดีแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ แถมราคาดีที่สุดในย่านนี้ด้วยนะ นี่เลยที่คอนโดเซลศาลายาทุกคนเขาออกแบบมาให้เราได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆ เนี่ยทุกคนสวนร่มรื่นมาก แล้วที่เนี่ยคือ private มากเลยนะทุกคนเพราะว่าต่อชั้นเนี่ยมีแค่ 13 ห้องเท่านั้น
ส่วนกลางเขาก็มีให้มาครบเลยทั้งฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำ
เห็นไหมบอกแล้วได้ความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ
ห้องที่พามาดูวันนี้เป็นห้องขนาด 30 ตารางเมตรนะทุกคน เปิดห้องเข้าไปคือเซอร์ไพรส์เลยทุกคน เพราะว่าขนาดห้องเนี่ยคือใหญ่กำลังพอดี ด้วยความที่หน้ากว้างแล้วก็เพดานสูงเนี่ยมันทำให้ห้องน่าอยู่ขึ้นมาก เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับชั้นวางรองเท้าแล้วก็ชั้นวางทีวีก่อนเลย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นมุมโซฟามุมพักผ่อน พื้นที่ตรงนี้คือกว้างมากจริงๆ สามารถวางโซฟาใหญ่ๆได้เลย ถัดเข้ามาที่ห้องนอนเขาก็จะมีฉากกั้นแบ่งเป็นสัดส่วนไว้ให้แบบนี้เลยทุกคน จะเห็นว่าในห้องนอนเนี่ยขนาดวางเตียงแล้วก็ยังมีพื้นที่รอบเตียงเหลือๆให้เราเดินรอบห้องได้แบบสบายๆ ฐานเตียงที่เขาแถมมาให้ก็สามารถเก็บของไว้ข้างล่างได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เขาซ่อนเข้าไปในผนังเลยทุกคน สามารถเก็บของได้เยอะมาก โต๊ะข้างเตียงนี้เขาก็แถมมาให้เหมือนกันทุกคน สามารถเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วเป็นกระจกเอาไว้แต่งหน้าก็ได้ ใครจะใช้ทำงานก็แค่พับลงมาแล้วก็นั่งทำงานต่อไปได้เลย มาต่อกันที่ห้องครัวเลยทุกคน ห้องครัวที่นี่ถือว่าใหญ่เลยนะ มีมุมกินข้าวแบบ 2 ที่นั่งตรงนี้ ฝั่งเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเขาก็จะมีตู้เก็บของมาให้แบบนี้เลย ติดกับครัวข้างๆเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำทุกคน ซึ่งเขาก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้แบบดีเลย เอาจริงคือน่าอยู่มากนะทุกคน แล้วที่นี่เขาก็ยังใกล้เซ็นทรัลมอมหิดลศาลายา ใกล้ทางด่วน รถไฟฟ้าก็กำลังจะมาถึงด้วยนะ แอบกระซิบว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่ 1.59 ล้านบาทเองทุกคน ถูกมากกับไซส์ห้องขนาดนี้ คือคุ้มสุดแล้วในโซนศาลายา จ่ายเงินจองเพียง 1,000 บาทฟรีทุกค่าใช้จ่าย โปรดีแบบนี้อย่าลืมเข้ามาจองกันนะทุกคน ชอบความสงบจบที่โครงการเซลศาลายา